เรียน ลง
อี พี ดี
อี อี พี สนุกมาก
อี พี มีความรู้ อี พี ครูใจดี อี พี เย็น
สวัสดีครับผมวินครับ
สวัสดีครับ ผมเบสครับ
สวัสดีครับผมโอมครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูห้องเรียนของพวกผมนะครับ ไปดูกันเลยครับ
เรามาถึงห้องเรียนของผมแล้วนะครับ เชิญดูบรรยากาศได้เลยครับ สวัสดีครับแป้ง สวัสดีเพื่อนๆ
และนอกจากที่ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างแล้วนะครับ ยังสามารถเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับทุกคนในห้องได้อีกด้วยครับผม
ตรงนี้เป็นเครื่องปริ้นไว้สำหรับปริ้นใบงานหรือว่าปริ้นงานนะครับ ใช้สำหรับการเรียนการสอนครับ
ตรงนี้นะครับคือสไลด์ครับ แล้วก็คอมครับ ใช้สำหรับ search หาอินเทอร์เน็ต search หาความรู้ครับ
โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ Gifted Education Program จี อี พี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้แสวงหาความรู้ มีทักษะการคิดระดับสูง ทักษะการใช้เทคโนโลยี ทักษะการสื่อสาร ทักษะชีวิตและอยู่อย่างพอเพียง โดยมีพันธกิจส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้จากแหล่งต่างๆ ด้วยตนเอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความสามารถด้านการคิดระดับสูง สร้างโอกาสและบรรยากาศการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนอยู่กับผู้อื่นอย่างมีความสุข โดยมีเป้าประสงค์เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้เรียนมีทักษะการคิดระดับสูง ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษในการสืบค้น ใช้เพื่อศึกษาต่อและใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร รวมถึงผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
สวัสดีครับ ผมนายอัตกรนาราชชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง ห้องเรียน จี อี พี ครับ สาเหตุที่ผมเลือกเข้า เนื่องจากในความฝันของผมนั้น ผมอยากที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์ ผมจึงอยากที่จะมีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะเข้าสอบในมหาลัยที่ผมจะต้องการเข้า ผมจึงเลือกห้องเรียน จี อี พี ครับ เพราะว่าจากที่ผมศึกษามา เขามีการเน้นเนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เรื่องกระบวนความคิดทางวิทยาศาสตร์ครับ จึงสามารถทำให้ผมนั้นสำเร็จในความฝันของผมได้ สิ่งที่ประทับใจนั่นก็คือเรื่องระบบการสอนครับ ระบบการสอนนั้นมีสื่อต่างๆมากมายทำให้ผมนั้นสามารถเข้าใจในเนื้อหาที่คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจได้ยากครับ มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ เรื่องเนื้อหาการเรียนการสอน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสไลด์ PowerPoint ครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนปทุมคงคา และชอบในวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ผมจึงขอฝากห้องเรียน จี อี พี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปรวิน ตานานนท์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งห้อง Gifted ครับ สาเหตุที่เข้าเรียนห้อง Gifted ก็คือ ผมชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ครับ แล้วก็โตขึ้นผมอยากเป็นสัตวแพทย์ครับ เลยเข้าเรียนห้อง Gifted เพื่อที่จะสานสานฝันของผมให้เป็นจริงครับ สิ่งที่ประทับใจในห้องเรียนก็คือ บรรยากาศในห้องเรียนครับ มีเครื่องปรับอากาศ เวลาเรียนจะได้ไม่ร้อนครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ในห้องเรียนที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าข้อมูลได้ตลอดเวลาครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจจะเข้าเรียนห้อง Gifted ลองมาสมัครดูได้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนันต์พัฒน์วิริวงศ์ครับ อยู่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง G ห้องห้อง จี พี ครับ ชอบมาเรียนเลือกเรียนเพราะว่าผมชอบบรรยากาศห้อง จี พี ครับ มีเครื่องปรับอากาศ ครูใจดีแล้วชอบเรียนคณิตวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ครับ เรื่องที่ประทับใจครับ ผมชอบผมชอบไปค่ายครับ ค่ายได้ความรู้และความสนุกสนานที่ได้อยู่กับเพื่อนครับ แล้วทีนี้ผมขอให้ผมขอชวนพี่ๆน้องๆครับ มาเลือกเรียน จี พี ครับ จะได้รู้ว่าสนุกแค่ไหนครับขอบคุณครับ
เรามาเรียน จี พี ด้วยกันนะครับ
น้ำเงินฟ้าสง่าพลิ้วพลิ้วไสวน้ำเงินฟ้าสะบัดไปไม่ย่อหย่นน้ำเงินฟ้าทรหดสู้อดทนน้ำเงินฟ้าไม่จำนนเพื่อความดี